เสียง วันนี้มีความสุขไหมคะหวานเจี๊ยบไหมวันนี้หวานเจี๊ยบหรือเปล่า
มาขอเสียงดังๆหน่อยดังหน่อยดังหน่อยเว้ย
บอกเลยว่าใครๆไปมีใจให้กับระยองก็ไม่หวานวันนี้เพราะว่าวันนี้สั่งพิเศษว่าถ้าไม่หวานเจี๊ยบไม่เกินหนึ่งศูนย์ไม่ต้องออกนอกสนาม
เฮ้ยยิ้มหวานเลยเด้
คิดถึงนะคะทราบว่า อย่าเพิ่งเมากันจนหมดสตินะพอดีไม่สบายตั้งใจจะไปแต่ว่าเป็นโควิดนะคะยังไม่หายก็จะบอกว่าปีนี้ก็ทราบว่าแฟนบอลท่าเรือทุกคนเสียใจนะคะแต่เพราะว่าเราก็ไม่เคยได้ตำแหน่งต่ำแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยก็ปีหน้านะคะให้สัญญาว่าเดี๋ยว มีโค้ชคนใหม่มาแน่นอนโค้ชคนใหม่มาวันที่หนึ่งมิถุนา
ตบมือมา
บอกใบ้เป็นชาวต่างชาติ
พี่แป้งครับอ่าแฟนบอลทุกคนนะฮะ
สไตล์ hardcore ดุดัน pressing hardcore ดุดัน pressing เท่าที่ทราบมานะคะ
เต็มที่อ่าทุกคนนะฮะฟังนะฮะ
ก็
ขอเสียงดังๆหน่อยถ้าอยากให้พี่แป้งกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งนะฮะอยากให้มาดูแลทีมอีกครั้งนะ พี่แป้งพูดไปเลยว่าฤดูกาลหน้าพี่จะมายืนเคียงข้างพวกเราเหมือนเดิมฮะ
ก็ แน่นอนนะคะพี่เกิดจากตรงนี้มาเมื่อ <coughs> ปีห้าปีห้าแปดนะเกิดตอนอายุเอ่อทำตอนอายุห้าสิบนะวันนี้อายุจะหกสิบนะคะเหมือนเดิมทุกอย่างรักยังไงก็อย่างนั้นนะคะไม่รู้ว่าที่อื่นจะเป็นยังไงรู้แต่ว่าใจมันรักแต่คนแต่น้ำเงินนะแล้วก็มีแต่ความภาคภูมิใจนะอย่างที่รู้กันนะไม่มีทีมไหนเหมือน ท่าเรือ มันใจถึงใจ อยากไปนะคะแล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย
มาขอเสียง มาดามแป้งดังๆหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาดามแป้งเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มี
เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกพี่แป้งว่าไม่ต้องสนใจเสียงด่าจากคนอื่น ที่นี่มันบ้านของเราใครจะด่าช่างมันพวกเราพร้อมปกป้องครับผม เพราะฉะนั้นกลับมาให้ได้พี่
ขอบคุณ ค่ะจะจะพยายาม <coughs> หาทางออกให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ต้องบอกนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะที่ผ่านมา สี่ห้า แมตช์หลังเนี่ย ไม่มีความสุขมากๆที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราท่าเรือนะคะก็คิดว่า เดี๋ยว โค้ชใหม่วันที่หนึ่งมิถุนานักบอลกับที่เก้ามิถุนา ยังไงก็แป้งคงจะไปในวันในวันเปิดสนามแล้วก็ในวันซ้อมแน่นอนนะคะแล้วก็หวังว่าคงจะได้เลี้ยงเปิดสนามนะคะปีนี้กับพี่น้องชาวท่าเรืออีกเช่นกันนะคะก็คิดถึงทุกคนนะคืนนี้ขอให้ไลฟ์เต็มที่นะคะไลฟ์ก็ ไปนะคะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ
พี่แป้งบอกให้เมาให้เต็มที่ อ้วกไม่นับหลับแม่งแพ้
ค่ะ อย่าจุดพลุโดนปรับนะจุดนอกสนามแล้วกัน
ไม่ทันแล้วพี่ผมจุดไปแล้ว <laughs>
<laughs> โอเค นะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับพบกับมาดามแป้งในฤดูกาลหน้านะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่แป้งมาดีครับ